เถ้าแก่ยังก่อนเถ้าแก่จะซื้อยังก่อน
อะไรครับ
ทีมงาน
นภาครับนภาเจริญทรัพย์
นิพานภาเจริญทรัพย์นะพี่น้อง เจ้า PC 130กี่พันชั่วโมงแล้วพี่
1,500 ชั่วโมงครับ
1,500 ชั่วโมงเถ้าแก่ขับเองเลยพี่น้อง <laughs> ดูทีมงานนภาเจริญทรัพย์โชคเจริญทรัพย์ บ่อไม่ลึกนะพี่น้อง บ่อตื้นๆแต่ว่ามันออกมันมีน้ำมันเลยเอาลึกไม่ได้ที่จริงเขาจะเอาลึกอยู่ กับ6 ล้อ3 คัน อันนี้เจ้า NQR ไปทำไมไม่ไปแล้วลูกพี่เต็มแล้ว NQR 175ตัวนี้เจ้าเด็กก้า เด็กก้าเส้นตัวนี้จะเป็น210เลยพี่น้อง เจ้าเมก้านี่ กับ FRR 210คันหนึ่ง ชั่วโมงทำงานยังไม่เยอะพี่น้องรถได้ประมาณปีกว่ามั้ง สภาพยังสวยอยู่ เถ้าแก่ทุกวันนี้มีแต่วัยรุ่นนะ จะมุมไหนพี่น้องไปมุมโน้นดีกว่าไป อยู่มุมโน้นมุมนี้มันอยู่ มันไม่เห็นรถหกล้อ ดินเหนียวเหนียวนะดินไม่ได้เหนียวหรอกดินมัน ทำไมมันออกน้ำไม่รู้ แกทำโค้งๆนะโค้งๆ slope ไปเลยนะ สงสัยจะทำเป็นรูปหัวใจมั้งนี่เป็นโค้งๆเป็น slope ไปเลยนี่ โค้งไปด้วยโค้งตามมุมไปนู่นเลย ไม่รู้แกมาอยู่กี่วันแล้วนะ แกบอกว่าแกย้ายมาเมื่อเช้า แปลงนึงแกทำอยู่นู่น มันย้อนแสงไหมพี่น้อง เสียงนิ่มๆเลย ชั่วโมงทำงานก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นี่เถ้าแก่บอกเอง 1,500 ชั่วโมง แต่งรอแต่งสวยเหมือนกันเด้อ ดินตักง่ายๆพี่น้องหวานๆเลยไม่มีหินไม่มีอะไรมีแต่ขี้โคลนมีแต่ นี่มันจะออกน้ำไปด้วยตักไปด้วยออกน้ำไปด้วย โอ้ มีแต่ลมด้วยนะ <laughs> มีแต่ลมด้วยนะพี่น้องนะ บีบเบาๆลูกน้องไม่ได้ยินต้องบีบเสียงดังๆบ่ลูกพี่ มา เจ้าเอปา ไม่รู้งานเหมาหรืองานเที่ยวนะไม่ได้ถามพี่แกเมื่อกี้นี่ สงสัยทางมันหนืดนะพี่น้องปูทางนี่ไปเลยตั้งแต่หน้าบ่อปูทางไปนู่น น่าจะหนืดอยู่เลยดูน้ำมันออกเลยนี่ ข้างล่างจะเป็นดินสมอง ทีมงานนภาเจริญทรัพย์ เนี่ยติดอยู่หน้ากระจกเลย อยู่โซนไหนที่เขตอำเภอบ้านฝางพี่น้อง ไม่ใช่เขตหนองเรือเลยเขตอำเภอบ้านฝาง ตักไปด้วยให้มันแห้งไปด้วย ไม่รู้น้ำมาจากไหนเด้อ เพราะฝั่งนี้ก็มีน้ำเหมือนกันเดี๋ยวพี่น้องนี่ฝั่งนี้ยังมีน้ำอยู่นี่ น้ำมาจากไหนเนาะ ไม่รู้พี่แกวิทย์มาเนี่ยน้ำยังเต็มอยู่เลยเนี่ย ทำไมมีน้ำ นี่คือบ่อข้างล่าง ไอ้ตรงนี้เป็นบ่อมีบ่อข้างล่างด้วย ไป เสียงลั่นทุ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ สงสัยจะเป็นงานเที่ยวมั้งพี่น้องไม่ใช่งานเหมาหรอกถ้างานเที่ยวถ้างานเหมาลูกพี่แกใส่เยอะกว่านี้ จวดจัดอยู่นะ5 ฟันนะพี่น้อง ก็เทียบเท่ากับ140เจ้าโกบิโก้แหละ130ถ้าเป็น โคมัสสุ รู้สึกก็จะเป็น130เอาไปไหนลูกพี่ เอาไปตากไว้ก่อนบ่ อ๋อลูกพี่แกเอาไปตากไว้ก่อน บ่อมันทำเป็นตัดนี่ไม่ได้นะพี่น้องบ่อลักษณะนี้ดินมันพังดินมันพังนะมันดินไม่มีดินแน่นนะ หน้าบ่อเลยนะนี่ตรงที่เทเขาอยู่ข้างหน้านู่น น้องเห็นไหม แกว่าแกมารอบสองแล้วรอบแรกมันดินมันเหนียวมันลงไม่ได้ นี่ขนาดมาตอนเดือน3เดือน4นี่ยังมีน้ำเลยนี่ น้ำมันยังออกอยู่ อยู่ตรงข้าม บริษัทของป๋าพรเลยนะป๋าพรอยู่ฝั่งโน้นตรงฝั่งสายไฟนะเห็น แมคโครคันเขียวๆตรงกอไผ่นี่ตรงนี้ตรง นี้นี่ตรงนี้ ไม่ต้องจอดรอลูกน้องลูกแกสาวไปเลย สาวรอลูกน้องไปก่อนเลย รถใหม่ๆถ้าจะนิ่มมือดีนะพี่น้องนะ รถยังไม่รู้รถร่วมหรือรถแกเองนะรถหกล้อนี่ คุยกันแป๊บเดียวเองเมื่อกี้นี่ตอนเปิดกล้องนั่นแหละ เสียงเดินนิ่มเลยนะ โซ่ตึงเปี้ยเลย มีกล้องหลังด้วยนะพี่น้องสเปครุ่นนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นไหนรุ่น เดี๋ยวเย็นนี้ไปหาข้อมูลอีกแล้วเรา ข้อมูลผมยังไม่แน่นเลยพี่น้องเลย เรื่องรถแมคโครในรุ่นไหนรุ่นไหนนี่แต่รู้อยู่ว่ายี่ห้ออะไร ตักแบบนี้มันก็หวานช่วยแล้วมันไม่มีหินไม่มีอะไรเนาะ ไม่รู้แกใส่กี่ตักนะไม่ได้นับเมื่อกี้นี่ลืมนับเดี๋ยวนับคันนี้ก็ได้นี่นับเจ้า เมก้านี่ ไม่รู้แกใส่4หรือใส่5นะ เรามาลูกพี่ ไม่ต้องกลัวจมรถแมคโครอยู่ใกล้รถไถก็อยู่ใกล้คันเบลอเบล่านู่นรถไถนู่น ใส่ข้างล่างเป็นดินสมองนะพี่น้องนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะ สองตักนะเดี๋ยวนับตักให้ดู สามตักแล้วนะ ตักที่สี่แกใส่ครึ่งเดียวเองบ่โอ้ย พอแล้วบ่ลูกพี่ ห้าตักแต่ห้าตักไม่เต็มนะพี่น้อง ก็ใส่น้อยแท้ลูกพี่ ได้ แกใส่กองกลางๆนะมันน้อยอยู่ผมว่า งานใกล้ๆ ใส่ให้16 ล้อมันคาไปเลยไม่ได้บ่ จะได้สอดเปรียบสักหน่อยนะ มีอะไรลูกพี่โอ้แกปัดลง แกตัดสโลปแบบนี้บ่ มือยังไม่นิ่งเท่าไหร่เด้อ ก็แกใหม่อยู่ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ